Welcome to the All Thailand Golf Tour Podcast. Insidegolf, In Focus, in association with Singha Corporation.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ All Thailand Golf Tour Podcast นะครับ และแขกของผมวันนี้ในรายการ In Focus เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้คุยกับโปรซึ่งถือว่าเป็นปูชนียบุคคลท่านหนึ่งของวงการกอล์ฟอาชีพนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะย้อนอดีตไปยังเรื่องของคุณพ่อของโปรท่านนี้ เพราะว่าคุณพ่อท่านเป็นโปรไทยคนแรก หรือว่าเป็นคนไทยคนแรกที่เป็นนักกอล์ฟอาชีพ วันนี้ผมอยู่กับโปรมานพ ทัพพวิบูลย์โปรสวัสดีครับโปรมานพสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โปรมานพสบายดีครับ
ครับผมก็ มันก็ตามภาษาคนแก่ครับ
ครับผมทีนี้เนี่ยผมขออนุญาตคุยกับโปรมานพเรื่องของคุณพ่อก็คือโปรทิม ทัพพวิบูลย์
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นโปรคนแรกเลยใช่ไหมครับ
คนแรกเลยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยโปรพอเล่าประวัติของคุณพ่อคือโปรทิมได้ไหมครับว่าท่านเริ่มต้นเป็นมายังไงถึงได้เป็นนักกอล์ฟอาชีพคนแรกครับ
คือ อันนี้นะฮะ ผมมีไว้อันหนึ่ง คือตอนที่นี่เป็นอนุสรณ์ของพ่อคุณพ่อบันทึกด้วยตัวนั่นเองไว้
ครับ ครับ
นะอันนี้ก็ผมมอบให้ไปเลย
ครับผม
นะฮะ
ครับ
มันมีนิดหน่อย
ครับ
อันนี้ตั้งแต่เก่าแก่แล้ว พ่อเขียนหน่อย
ก็มีประวัติของโปรทิม
ครับครับ
ตอนที่โปรทิมยังอยู่เนี่ย ตอนนั้นโปร ได้เริ่มเล่นกอล์ฟแล้วหรือยังครับท่านสอนโปรมานพไหมครับ
สอนนะสอนก็ผมอ่ะ
ครับผม
ก็ลูกๆทุกคนอ่ะก็ได้รับการสอนกอล์ฟจากคุณพ่อทั้งนั้น
ครับ แล้วทำไมอยู่ดีๆโปรทิมกลายมาเป็นนักกอล์ฟอาชีพครับเพราะว่า ตอนสมัยนู้นเนี่ย คนเล่นกอล์ฟน่าจะมีน้อยมากเลย
ก็น้อยฮะตอนนั้นจะมีระดับผู้ใหญ่
ครับ
นะถ้าที่ผมจำได้แล้วก็ นั่นมานะก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนอยุธยา
ครับผม
นะฮะ แล้วเสร็จแล้วก็ คุณพ่อแม่ของคุณพ่อเนี่ย ท่านก็เป็นผู้ใหญ่นะ
ครับ
ระดับผู้ใหญ่ทีเดียวฮะ แล้วก็ คืออยู่ในวังอ่ะคนอยู่ในวัง
ครับ
ก็มา ย้ายมาอยู่หัวหิน
ครับผม
นะ ย้ายมาอยู่หัวหินนี่ก็คุณพ่อก็มา ทำให้พวกเขาเรียกอะไร เผา ฟืนหาฟืนขายอะไรต่ออะไรวันนี้
ครับ ครับ
รับจ้างถางหญ้าในสนามกอล์ฟในสมัยนั้น
ครับผม
นะก็ตรงนั้นในสมัยนั้นก็ใน รัชกาลที่
อ่าครับ
6ปลายรัชกาลที่6นะ
ครับ
ต้นรัชกาลที่7อันนี้จะมีอยู่ในหนังสือนิดๆหน่อยที่พ่อเขียนเอาไว้
ครับ ครับ
นะว่ามาจากยังไงหัวหิน
อืม
มาจากอยุธยามาอยู่หัวหิน
ครับ
นะ
ครับผม อืม ก็มีถ้าดูจากประวัติก็คือมีพระวรวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินซึ่งเป็นนายกสมาคมคนแรกของประเทศไทย
ใช่
ก็ได้ทดสอบโปรทิม
ท่านก็คุณพ่อก็ได้ กรมพระแพงเพชรเนี่ยนะครับ
ครับผม
ให้ความช่วยเหลือ
อืม
เอาคุณพ่อเข้ามาเป็นมหาดเล็กในสมัยนั้น
ครับผม
นะฮะ
ครับ
เป็นมหาดเล็กในวัง แล้วก็รับทำงานจิปาถาเกี่ยวกับในสนามกอล์ฟ
ครับ
ในสมัยนั้น
ครับ
เสร็จแล้วเมื่อท่านเห็นว่าคุณพ่อให้รู้สึกสนใจดีมี ความสามารถในการเล่นกอล์ฟท่านก็ให้ตีให้ดูอะไรต่ออะไรพวกนี้
ครับ
แล้วท่านก็เอาไป สิงคโปร์
โอ้ครับ
เอาไปสิงคโปร์ในตอนนั้น
ครับ
นะกรมพระกำแพงเพชร ไปก็ไปอยู่ที่สิงคโปร์ ไปดูแลเกี่ยวกับการทำสนามกอล์ฟ
ครับ
เกี่ยวกับการซ่อมไม้กอล์ฟแล้วก็ไปตีโชว์ให้กับพวกนักกอล์ฟสมัยนั้นนะที่เป็นแชมป์อะไรต่ออะไรพวกนี้
อืม ครับ
นะแล้วก็ เอาตัวพ่อทิ้งไว้ที่นั่น
ครับ
มา ศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง สนามกอล์ฟนี่แหละครับ
ครับ
นะฮะ สมัยนั้นก็ไม่มีเครื่องบิน ไปเรือ
อือฮึ ครับ
เห็นพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าไอ้เรือที่ไปเนี่ยเป็นเรือสินค้า นะ บรรทุกควายบรรทุกอะไรไปกว่าจะไปถึงก็เป็นเดือนอะ
อืม
กว่าจะไปถึง ขึ้นท่า
แต่ไปเพื่อไปเรียนรู้วิชากอล์ฟเอากลับมาทำสนามกอล์ฟบ้านเรา
ก็ไปอยู่ที่ เอามา ได้เรียนในการทำสนามกอล์ฟการซ่อมไม้กอล์ฟอะไรต่ออะไรนี่ละกันจะมีอยู่ในนี้นิดหน่อย
ครับผม
นะฮะ
จริงๆจริงๆตัวโปรทีมเนี่ยนอกเหนือจากความสามารถในการทำสนามกอล์ฟมีความรู้เรื่องกอล์ฟแล้วแข่งขันก็ชนะทั้งในเมืองไทยแล้วก็ทั้งในต่างประเทศเยอะเลยใช่ไหมครับ
เมืองไทย ในเมืองไทยนี่ท่านทำสถิติไว้10 ปีซ้อน
ครับ อ๋อ10 ปีซ้อนครับผม
10ปีซ้อนแต่ทีนี้ ก็มารัชกาลสมัยรัชกาลที่7นั่นแหละที่แข่งนะก็มี
ครับ
อะไร เปลี่ยนแปลงการปกครอง
อืมครับผม
2475อันนั้นก็หยุดไป
ครับ อืมครับ
นะผมเกิด 2473นะฮะ
ครับ
แล้วก็2475ก็หยุดไป แล้วหลังจาก การปกครองเปลี่ยนแปลงหมดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็มีการแข่งขันในแชมเปี้ยน ของประเทศไทยเนี่ยขึ้นอีก
ครับผม
พ่อเขาชนะซ้อนกัน 7-8 ปี
อืมครับ
แล้วก็ได้รับ
จริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบเป็นแบบ ลักษณะของคนที่เป็นนักกอล์ฟอาชีพโปรทิมนี่เป็นนักกอล์ฟสไตล์ไหนครับคือเป็นคนตีไกลเป็นคนตีแม่นเป็นคนชิปพัตต์ดีหรือว่าอย่างไรครับ
คนที่ตีแม่นที่สุด
อ๋อครับผม
ตีแม่นมากนะ ประวัติของท่านเคยมีทีที่หัวหินนะ
ครับ
ว่าไอ้ตอนนั้นเดือนหงาย
ครับ
แล้วท่านก็ตีกอล์ฟโชว์พวกเราอะ
ครับ
นะเด็กๆสมัย
ครับ
ตีแบบเข้าหน้าต่างอะ
อ๋อ ก็คือตีเข้าหน้าต่างที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เข้าหน้าต่างที่มีไฟ
อืมครับ
คือเป็นคนที่แม่นมากท่านตีไม่ไกลแต่แม่นมาก
ครับผม
นะรักษาทางตรงไว้
ครับ
ไอ้ความยาวก็ธรรมดาสมัยก่อนมันใช้ ก้านไม้ดิ
ครับ
นะฮะ ก็นี่ท่านโฆษณามาเท่าที่ได้ท่านเล่าให้ฟังแล้วก็เขียนไว้ก็รู้สึกจะนิดหน่อย
ครับ
นะ แต่ของท่านก็เป็นคนแรกจริงๆ ที่ได้รับการแต่งตั้งจาก ในหลวงอ่ะ
ครับ
นะรัชกาลสมัยรัชกาลที่7
ครับผม
กรมวังแพทย์เพชรเป็นคนที่ดูแลพ่อเนี่ย
อืมครับ
ท่านก็เขียนเอาไว้ในเป็นผู้ที่มีพระคุณสูงสุดอ่ะ
ครับผม
ก็เอาไปอยู่วัง เป็นมหาดเล็ก
ครับ
นะฮะคุณพ่อเป็นมหาดเล็กด้วยนะ อยู่นาน คือคุณย่าจาดเนี่ย แกเป็น ภรรยาของพญาอะไรอยู่ในนี้มี
ครับ
นะฮะ เจ้าระเบียบมากเลยโหคุณพ่อส่งผมไปอยู่ด้วยกันกับย่า
ครับ
ระเบียบมากๆคนสมัยก่อน
ตัวโปรทีมเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเหมือนกับ อาจารย์คนแรกของนักกอล์ฟจำนวนมากแสดงว่าต้องมีลูกศิษย์เยอะมากเลยใช่ไหมครับ
เป็นคนแรกของเมืองไทยแน่นอนครับไม่มีใครแรกกว่า
ลูกศิษย์ของโปรทีมนอกจากลูกๆแล้วเนี่ยมีโปรที่มีชื่อเสียงคนไหนบ้างครับโปรครับ
สมัยโปรทิม
ครับท่านสอนใครบ้างนะครับ
ผู้ใหญ่ใช่ไหม
ครับหรือว่ามีนักกอล์ฟอาชีพที่แบบสุกรีอ่อนฉ่ำเป็นลูกศิษย์โปรทิมไหมครับ
ก็คงในทำนองนั้นนะก็อยู่อิน
อ่า
เก็บลูกกอล์ฟพ่ออะไรอะไรพวกนี้
ครับผม
นะก็อยู่ในทำนองนั้นแหละ
เพราะเห็นเขาเหมือนกับว่ามีประวัติว่าครั้งหนึ่งโปรสุกรีก็เคยเป็นแคดดี้ให้กับโปรทิมในสมัยก่อนด้วย
ก็ อันนั้นผมก็ยังไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่า
อ่าฮะ
ก็เรียกว่า ก็ เวลาคุณพ่อท่านซ้อม สุกรีก็ไปเก็บลูกอะไรต่ออะไรพวกนี้
ครับ
นะมาเพราะสมัยนั้นพ่อเขาก็ รับซื้อลูกกอล์ฟจากไอ้พวกเด็กพวกเนี้ย
อือหือ
มาขายต่ออะไร
อ๋อครับ
นะ
ก็แต่โปรทิมมีลูกเยอะกี่คนนะครับโปรครับ
ภรรยาคนแรก6 คน
ครับ
ชาย3หญิง
ครับ
3นะตอนนี้ก็ ทางผมนี่ก็เหลือ1 2เหลือ4 คน
อืมครับผม
นะแล้วก็ภรรยาคนที่สองมี4 คน
ครับ
ชาย2หญิง 2ตายไปแล้ว3เหลือผู้หญิงคนเดียว
อือหือ ก็เหลือแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นในบรรดาพี่น้องของโปรทั้งหมดจากถึงแม้จะมาจากคนละคุณแม่ก็เหลืออยู่ห้าท่านตอนนี้ ครับ
ก็เหลือทางฝ่ายนี้
ครับ
1 2 3 4 คน
ครับ
อยู่ทางนู้นฝ่ายผู้หญิงคนหนึ่งเป็น5
ฝ่ายนู้นหนึ่งคน
คน
ครับมีคนเป็นนักกอล์ฟอาชีพกี่คน
อาชีพ ก็มีฮะทางฝ่ายแม่เล็กก็มี ประสิทธิ์ทัพวิบูลย์
ครับผม
เคยได้ยินไหมว่า
เคยได้ยินครับ
นี่เขาทั้ง amateur ทั้งโปร เขาก็เล่นได้ดี
ครับ
amateur ชนะในแชมเปี้ยนชิพ
ครับ
ของ amateur มานะ
ครับผม
แล้วก็มีถ้วย แล้วก็มีสมศักดิ์
ครับ
นั่นเป็นน้องแต่คนนั้นก็ไม่เคยได้เล่นเท่าไหร่หรอก นะแต่ที่เป็นโปรก็คือ
ครับผม
ประสิทธิ์ทัพวิบูลย์
อืมครับ
แล้วอดีตเขาเคยเป็นนายกสมาคมอยู่ครั้งหนึ่ง
อืมครับ
ต่อจากสุกรีคราวนั้น
ครับผม เอ่อ ตอนที่โปรเรียนกอล์ฟจากโปรทิมเนี่ยครับโปรทิม โปรทิมสอนอะไรยังไงไว้บ้างครับ
ก็สอนตาม basic ของผู้ใหญ่เลยครับที่ว่าจะมีประวัติของท่านเขียนว่าเวลาขึ้น backswing แล้วให้นั้นลักษณะแบกถาดนะ
อ่า แสดงว่าคำว่าแบกถาดเนี่ย
แบกถาด
มันมาตั้งแต่สมัยโปรทิมนู่นเลย
น่าละ
อ่าฮะ
แล้วสมัยนั้นก็มีหลงรอบรุกิจ อะไรเดี๋ยว จำไม่ได้ท่านเขียนหนังสือเหมือนกันนะ
ครับ
เขียนหนังสือไอ้กอล์ฟเนี่ย
ครับ
นะเป็นผู้ใหญ่แล้ว นั่นก็จะเอาแบบพ่อเนี่ยมาออกมาเขียน
ครับผม
ก๊อปตัวเองอ่ะ
ครับ
ก๊อปตัวเองเดี๋ยวก่อน
หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช
ใช่
ครับ
ใช่นั่นละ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 
อืม
ก๊อปตัวเองอ่ะละ
ครับผม ก็เป็นจากบทเรียนที่ได้เรียนจากโปรทิม ครับผม
แล้วก็เอามาเขียน
ทีนี้เนี่ย ตัวโปรมานพเองก็ เรียนกอล์ฟจากคุณพ่อเป็นนักกอล์ฟอาชีพตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะครับ
19
อืม 19
ผมตอนนั้นก็ผมติดตามจอมพลป.พิบูลสงครามอยู่
ครับผม
แล้วนามสกุลที่เปลี่ยนเป็นทัพวิบูลย์นั่นเอง
ครับ
ก็ท่านจอมพลป.เป็นคนเปลี่ยนให้
อ๋อ
สมัยก่อนนามสกุลกันร้าย
ครับก็คือทีมกันร้าย แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นทีมทัพวิบูลย์
เป็นทัพพระวิบูลย์สมัยจอมพลป
อ่าครับผม
ท่านก็เปลี่ยนให้
ครับ
นะแล้วผมก็ติดตามท่านจอมพลอยู่
ครับ
คือติดตามสอนนะ ท่านจอมพล แล้วพอท่านเปลี่ยนให้แล้วก็ ผมได้รับแต่งตั้งก็จากท่านสมัยนั้นท่านเป็นนายกสมาคมกอล์ฟอยู่
ครับ
คุณบอกนะ
ครับ
ผมก็มาอยู่ดุสิต
ครับ
นะได้รับตั้งแต่ ให้ที่ได้รับการแต่งตั้งเพราะว่ามีการแข่งขัน พวกเด็กๆในประเทศไทยทั้งหมด ผมก็เป็นคนชนะเลิศ
ครับ
นะ ก็เล่น3สนาม สปอร์ตคลับดุสิตแล้วมาจบที่สุจิตรดา
อ๋อสวนจิตตอนนั้นมีสนามกอล์ฟด้วยเหรอครับ
ใช่มีสนามกอล์ฟ
กี่หลุมอะครับ
มาอยู่แล้วตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
อ่าครับ
สมัยจอมพลปโอ้ยนอนโขแล้ว นะ
อือฮึ
มาปิดทีหลัง
ตอนนี้ก็เหลือสนามเดียวแล้วก็คือสปอร์ตคลับเพราะดุสิตก็ไม่เหลือแล้ว
ใช่ดุสิตก็หมดแล้ว
ครับ
ไปแล้วเหลือก็พอครับท่านนั้น
ครับ
แต่ในพระบรมราชูปถัมภ์ทั้งนั้น
ครับ
แต่ว่าที่สุจิตรดานั้น ประวัติก็คือว่า ผู้ใหญ่ทั้งนั้นที่เล่น
ครับ
นะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นะพวกหม่อมเจ้าหม่อมหลวงอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ
ก็เล่นเป็นประจำ อยู่ที่นั่น
ในรุ่นของโปรมานพผมกลับ มาถามเรื่องรุ่นโปรมานพบ้างนะครับรุ่นโปรมานพตอนที่โปรแข่งขันกันเนี่ยมีนักกอล์ฟอาชีพเป็นสักกี่คนนะครับ
มีไม่กี่คนนะที่ผมจำได้นะอย่างเสนอแก่นคำหล่อเนี่ยในนี้มี
ครับผม
ที่พ่อเขียนไว้แต่ไม่ได้เขียน
ครับ
แข่งขันนะเสนอแก่นคำหล่อเนี่ยเขาจะเล่นแชมเปี้ยนชิพในประเทศไทยเนี่ยทุกปี
ครับ
แล้วเขาเองเขาก็จะได้ที่3ของประเทศไทยทุกปีเหมือนกัน เสนอแก่นคำหล่อนะ
ชอบ ครับครับผม
ตอนนั้นเล่น เป็นคู่ปรับของพ่อเขาละ
ครับ
นะแล้วก็ ตอนสมัยผมเป็นก็มีเสนอ แก่นคำหล่อยังเล่นอยู่ นะผิวจารุณัท
ครับ
นะแล้วก็ รวยนี่นามสกุลผมจำไม่ได้แล้วก็เด็กดุสิตก็คือสมัยก่อนมีเด็กดุสิตคือสปอร์ตครับ ที่เทิร์นโปรอยู่ นะฮะ
แข่งกันถึงมีกันถึง50คนไหมครับเวลาแข่ง
ไม่ถึงนะครับตอนนั้นไม่ถึงยังไม่ถึงดี
โปรจำได้ไหมครับว่าตอนนั้นนี่เงินรางวัลแข่งขันอาชีพเนี่ยมันกี่บาทกันครับ
ผมเหรอ
ครับสมัยรุ่นโปรเลยครับ
ผมสมัยจอมพลปได้ ไม่กี่ตังค์เอง1,000 2,000 นั่นไงจำไม่คล้ายๆคลับคานะ
ครับ
ได้แค่นั้นเอง
อืม
ได้ที่หนึ่งนะ
ครับ
สมัยจอมพลปยังมีรูปอยู่
ครับ
ผมมีรูปอยู่ในถ่ายรูปอะ
ครับ
ถ่ายรูปกับจอมพลเราเอามาให้ดูดิ
ครับ อืมก็1,000-2,000 บาทนั่นคือเงินที่เป็น
ประมาณนั้นนั่นละประมาณนั้นไม่มีกี่ตังค์
ครับ
ตอนนั้นยังใช้เหรียญอยู่นี่
ครับ
สตางค์แดงอ่ะ สมัยที่ผมเล่นแข่งขันมันยังใช้สตางค์แดงอยู่
โปรเคยคิดจะเปลี่ยนอาชีพ จากการเป็นโปรกอล์ฟอาชีพบ้างไหมครับผม
พูดกันตรงๆเลยนะฮะ คืออาชีพเนี่ยมันเป็นอาชีพอิสระ
ครับ
จริงๆนะเจ้านายของตัวเราเอง
ครับ
นะแล้วก็ดีไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่ตัวเรา
ครับ
ถ้าเราทำดีลูกศิษย์ก็มาก
อือฮึ
นะฮะ แล้วก็ ผม บริษัททำมาแล้ว
ครับ
ผมเคยอยู่บริษัทของผู้หญิงเลอศักดิ์
อ๋อครับผม
คุณหญิงเลอศักดิ์ก็ลูกศิษย์ผม นะลูกศิษย์พ่อเหมือนกัน
ครับ ครับ
ที่พักในเลิศนะ
ครับผม
ถ้าไปสอนอยู่ในสมัยนั้น นะแล้วสมัยนั้นผมก็ติดตามจอมพลป
ครับ
นะนายกนี่ผมสอนอยู่หลายคนนะ จอมพลปพลเอกเกรียงศักดิ์พลเอกถนอม
อืม
นะทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
นะแล้วก็ชาติชายชุนวัน
โอ้ครับผม
นะ เปรม
นี่คือลูกศิษย์ของโปรมานพเท่านั้นเลย
นะ ก็ฝึกกันมาตั้งแต่ท่านยังเป็นพัน ยังพลเอกเปรมตั้งแต่พันเอกอะ
ครับ อันนั้นคือ
นะ
อันนั้นคือเริ่มต้นจากไม่เป็นเลยใช่ไหมครับ
เริ่มต้นจากก็ไม่เป็น
ครับผม ทีนี้ตัวคนที่เป็นโปรตอนหลังที่เป็นลูกศิษย์ของโปรมานพนี่มีใครบ้างอะครับ
ที่เป็นโปรเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เป็นโปรนี่รู้สึกจะไม่เคยมีเลยนะ
อืมแสดงว่าโปรทำงานกับผู้ใหญ่
ผมยังไม่เคยได้ ผู้ใหญ่
เป็นหลัก
อยู่หญิงเลอศักดิ์อยู่รถไฟ
ครับผม
ครั้งสุดท้ายก็อยู่แบงก์
ครับ
กสิกรกับคุณเกษมล่ำซำเนี่ย
ครับ
เอาผมมาอยู่ที่แบงก์
ครับ
ให้ออกจากทางนู้นแล้วมาอยู่ที่แบงก์
ครับ
ผมก็อยู่แบงก์กับคุณเกษมเนี่ย9 ปี
ครับ
แล้วท่านก็มาเสียชีวิตตกเครื่องบิน
อืม
นะผมก็ต้องเลยออกให้ออกเพราะเหตุว่าตอนที่ผมอยู่กับคุณเกษมเนี่ยคุณเกษมก็ให้สิทธิพิเศษผม
ครับ
นะคือผมมีหน้าที่อยู่แบงก์แต่มีหน้าที่ติดต่อข้างนอก
ครับ
เวลามีเรื่องมีราวอย่างแบงก์ชาติผู้ว่าแบงก์ชาติผมก็สอน
อืม
นี่มานี้มินเนี่ยพวกเนี้ย
ครับ
แล้วก็รัฐมนตรีสุนทรผมก็สอน
ครับ
นะฮะเราก็สะดวกหมดเวลาติดต่ออะไรผมก็อยู่หน้าที่นี้
ครับ
แล้วก็ได้สิทธิพิเศษ ซึ่งผมคิดว่าคนอื่นคงไม่ได้ละ3 โมง กลับได้มาหลายแบงค์
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ของผมพอเสร็จจากแบงค์ชาติปั๊บ ผมกลับ
ครับ
ถ้าไม่กลับพร้อมนายก็อะไรอย่างนึงละเพราะนายคุณเกษมต้องไปเล่นผมก็ต้องไปติดตาม
ครับ
นะฮะเวลาตอนเช้าท่านซ้อมท่านก็รับผมไป
ครับ
มารับผมไปสอนที่สปอร์ตคลับอ่ะ เสร็จแล้วก็มาที่แบงค์
ครับ
ให้งานที่เราจะไปก็ติดต่อข้างนอก นะทางแบงก์ขลุกขลักเรื่องอะไรเกี่ยวกับกระทรวงการคลัง ผมก็หาทางรัฐมนตรี
ครับ
หาทางสั่งพวกนั้นไว้ ทางแบงก์ชาติมีอะไรขลุกขลักผมก็หา
แสดงว่าโปรมานพก็สอนลูกศิษย์ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ทำให้กอล์ฟตอนนั้นเนี่ยเป็นไป ในแวดวงข้าราชการหรือแวดวงของผู้ใหญ่ก็เป็นที่นิยม
ผู้ใหญ่ ส่วนมากจะผู้ใหญ่
ครับผม
นะคือเสทวีท่านนี่เป็นคนที่แนะนำผู้ใหญ่อย่างผมไปสอนจอมพลถนอมว่าเสทวีก็เอาผมไป
ครับ
นะ สอนคุณเกรียงศักดิ์ก็เสทวีตอนนั้นคุณเกรียงศักดิ์ก็ยังพันเอก นะ
ครับ
นั่นนะทีนี้เสทวีเนี่ยท่านเป็นใหญ่ตอนนั้นเสสาวละสามเหล่า
ครับ ถ้าเทียบกับ สมัยก่อนแล้วก็สมัยนี้ สมัยนี้นักกอล์ฟเก่งขึ้นเยอะไหมครับ ถ้าเทียบกันกับ
ก็ดูแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาก
ครับ
นะนิยมขึ้นมาก นะฮะ ทีนี้ไอ้เรื่องเบสิกของแต่ละคนละคนนั้นผมก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายกับเขา
ครับผม
นะของเราก็เป็นของเรา ของเขาเป็นของเขา เพราะอย่างของผมนี่ผมก็ผ่านการอบรม จากต่างประเทศมา
ครับ
คุณนายเนี่ย
ครับ
ให้ผมมาอยู่ต่างประเทศอบรม ที่อเมริกา National Golf Foundation
อืม อืมครับผมครับ
ไอ้นี่ ที่ได้เนี่ย
ครับ
นั่นน่ะประกาศนียบัตรที่ให้มา
ครับ
National Golf Foundation
ครับ อืม
นะผมได้ไปรับรอง
ผมก็ไปอบรมการสอนกอล์ฟจากต่างประเทศมาด้วย
ไปอบรมการสอนกอล์ฟจากต่างประเทศ
ครับผม แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยกอล์ฟมันก็พัฒนาตามระยะเวลากับตามเทคโนโลยีนะครับ
ใช่ครับ
สิ่งที่ นักกอล์ฟรุ่นใหม่ ควรจะ เรียนรู้จากนักกอล์ฟรุ่นเก่าเนี่ยอะไรบ้างครับโปรที่โปรอยากจะฝากเด็กรุ่นใหม่ๆเอาไว้ครับ
คือที่ผมอยากจะฝากกันหนึ่งนะฮะ เราอย่าทะนงตัวเราเนี่ยว่าเก่ง
ครับ
นะฮะ ไอ้รุ่นพี่เราเนี่ยสู้เราไม่ได้อะไรต่ออะไรพวกนี้
ครับ
นะผมขออันนั้นอันหนึ่ง อย่านึกว่าเก่งยังไงเราก็ต้องนึกเขาเป็นครูบาอาจารย์เป็นตัวนำ
ครับ
ของเราอะไรต่ออะไรพวกนี้ นะให้รู้จักว่า เด็กกับผู้ใหญ่
ครับ
ฮะมี senior กับ junior อะไรพวกนี้
ครับ
มันควรจะมีแต่ผมเท่าที่อยู่ก็มานี้ตั้งนานแล้ว
อือฮึ
ยังไม่เคยเจอเลย
ครับก็ถือว่าบ้านเราการให้การมีสัมมาคารวะยังถือว่ายังคงดีกันอยู่
นอนไปสำหรับ กอล์ฟนะที่ผมดูอยู่นะ
ครับผม ครับผม
อย่างผมไปอยู่ต่างประเทศนี้ผมเห็นเลย ซีเนียร์ปั๊บมันอย่างนี้เลย
อ่าเขาก็ยกนิ้วชื่นชม
มันให้เกียรติ
ครับ
นะฮะ โปรเราเนี่ยไปต่างประเทศเนี่ยเล่นสนามก็ให้เกียรติทั้งนั้น
ครับ
ถือว่าเป็นโปร แต่ของเรานี่ มันยังไม่ถึงยิ่งปัจจุบันนี้ก็ยังนั่นอยู่ครับ
ตอนปีนี้โปรอายุเท่าไหร่แล้วครับ โอ้ย90แล้วตอนนี้โป
90วันที่ 3นี่จะเยอะย่าง91แล้ว
ร ยังตีกอล์ฟอยู่บ้างไหมครับ
ก็เล่นบ้างฮะนี่ไม่ก็มีนั่นเพิ่งเป็น
เล่นเล่นกี่หลุมครับเดี๋ยวนี้ครับ
ก็9หลุม18หลุมแล้วแต่จังหวะ
โอ้เหรอครับ
เล่นได้พอเล่นได้แล้วแต่อยู่ที่ดินฟ้าอากาศ
ครับ
ถ้าแดดร้อนหมอห้ามอยู่แล้วนะ
ครับ
ถ้าเล่นเล่นแล้วรู้สึกเหนื่อยหยุด
ครับ
มันช็อกมันไม่บอกเรา
อ่าครับผม
นะอันนี้ผมก็ระวังตัวอยู่
ครับ
ถ้ารู้สึกไม่ไหวเฮ้ยเลิกกลางคัน
ครับ
ให้เพื่อนจะว่าอยู่เรื่อยเลยอ๋อมึงถือโอกาสเขาไม่สบายเลยนะกำลังเล่นกันอยู่เงี้ย
90แล้วเพื่อนร่วมก๊วนเป็นใครบ้างครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
90ผมไม่มีมีรองลงมาก็คือน้องชายผม88ผู้ไทยทัพวิบูลย์เนี่ย
อืม อ่าครับ
นะนอกนั้นอยู่ระหว่าง74 75
เขาก็รุ่นรุ่นรุ่นหลานแล้วว่ากันเถอะ
ละ กับอำนาจเนี่ยเกิดกสินเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็รุ่นหลาน ซึ่งไอ้นาจก็เกิดผู้หญิง
ครับ ครับ
ผมก็เกิดผู้หญิงแต่เวลาเล่นกันมาก่อนนี่เขาจับผมเล่นสู้กับสุกีเนี่ยเขาไปเชียร์สุกี ไม่รู้จักผม
อืม
ผมก็ยังว่ากับซาวอ๋อฉันน่ะเกิดที่ผู้หญิงนะ คนผู้หญิง
เขาอาจจะเกิดไม่ทัน
อำนาจยังไม่รู้เลยบอกผมยังเด็กอยู่ผมไม่รู้ว่าใครมาจากไหน ไม่รู้ว่าจะมาจากกรุงเทพ
แสดงว่าในสมัยก่อนนั้นน่ะ คือเท่าที่ผมดูชื่อเนี่ยนักกอล์ฟไทยส่วนใหญ่ที่สร้างชื่อเสียงมาจากหัวหินทั้งนั้นเลย เพราะว่ากอล์ฟเรามันไปเกิดที่หัวหินเป็นที่แรกใช่ไหมครับ
แย่ แต่นี่เคยมีเขียนผิดอยู่ที
ครับ
คือเรื่องของคุณชลอจุลกะเคยได้ยินนี่
ครับผม
ใช่ไหมเป็นโปรเหมือนกันนะสมัยนั้นนี่คุณชลอเขามีชื่อเสียงเนี่ย
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องเขาขี่ม้า
ครับ
เขาเป็นจ็อกกี้แต่เขาก็เล่นกอล์ฟก็อยู่ดุสิต
ครับ ครับ
มาก็เล่นกอล์ฟก็เป็นกอล์ฟก็ฝีมือดีแหละพูดง่ายๆตัวเล็กตีแม่นยำอะไรต่ออะไรพวกนี้
อือฮึ ครับ
ก็คู่ปรับของพ่อเขาเหมือนกันแหละ ใช่ไหม แต่นี่เวลาไปให้ข่าวให้อะไรเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ชลอเนี่ย คือคนที่สอนของประเทศไทย
ครับ
แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่แน่นอน
ครับ
เพราะระหว่างที่ชลอเล่นกอล์ฟหรือมีชื่อเสียงเนี่ยพวกโอยรุ่นสุกีอะไรตัวอะไรเนี่ย มันก่อนชลอทั้งนั้นอ่ะ
อืมโอเคครับ
สุกีกับอาจินเนี่ยชลอเขาก็เอา
เพราะฉะนั้นคนที่สองจริงๆคือใครครับ
ฮะ
คนที่สองจริงๆแล้วเนี่ย ก็คือโปรมานพ อืมโอเคครับผม
ใช่ไหมฮะ
เพราะ เพราะจริงๆตัวผมเองผมก็ ทราบข้อมูลว่าโปรมานพเป็นโปรคนที่สองของไทยมาตั้งแต่เล่นกอล์ฟเลยนะครับ แสดงว่ามันก็มีข้อมูลซ้ำซ้อนกันอยู่
ไม่มีใครไม่มีหนึ่งไม่มีใครแก่กว่า
อืมครับผม
อายุการที่เป็นโปรผมก็ตั้งแต่อายุ19
อืมครับ
ใช่ไหมฮะมันยังไม่มีลองมาก็ต่อจากผมก็เป็นอุทัย
ครับ
แต่นี่อุทัยเขาไม่เคยเขาดังในเรื่องเล่นว่าไม่ได้ดังนะทั้งผมมาเกี่ยวกับทำสมาคมอะไร
ครับ นอกอายุ90แล้วนอกจากยังเล่นกอล์ฟอยู่แล้วโปรยังทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้ครับ
ไม่มีอะไรเลยไม่ได้สอนเลย
ครับ
ตอนนี้พูดตรงไม่ได้สอนเลย นะจะไม่รู้จักคนที่เขาหมายหน้าใหม่ๆเนี่ยไม่รู้จักละ
ครับ
ใครก็ไม่รู้จักผมเดินสวนกันก็ยังไม่รู้
แต่ผมว่าวันนี้หลังจากที่ Podcast นี้ออกไปแล้วเนี่ยผมอยากให้คนจำชื่อทั้งโปรทีมทั้งโปรมานพทัพพวิบูลย์ได้อย่างน้อยเนี่ยได้รู้จักชื่อบ้างแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพโปรเอาไปลงด้วยจะได้จำหน้ากันได้
ครับขอบพระคุณมากขอบพระคุณมาก
ครับผมโปรอยากฝากอะไรถึงลูกๆหลานๆที่เป็น ทั้งนักกอล์ฟอาชีพหรืออยากจะเป็นนักกอล์ฟอาชีพบ้างไหมครับ
ถ้า กำลังนี้ผมก็รู้สึกนะว่า คนไทยเราเนี่ย ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เด็กหรือผู้ใหญ่อะไรที่เนี่ยก็รู้สึกสนใจ
ครับ
เล่นดีแล้วก็อยากจะเทิร์นเป็นโปร ก็มีหลายคนนะฮะ
ครับผม
ก็ให้ที่ทั้งอยากจะเตือนพวกเราก็คือว่า ให้เรื่องการให้เกียรติกับ ไอ้รุ่นก่อนๆบ้าง
ครับผม
ถือว่าเขาเป็นคนที่นำทางไม่ว่าจะดีหรือร้าย
ครับ
เราก็เลือกเอาที่ดีไว้ให้ที่ร้ายก็ปล่อยไปอะไรพวกนี้
อืม ครับ
นะฮะ เพราะมันต้องมีทั้งคนดีคนเสีย
ครับ
อันนี้สำคัญแล้วผมอยู่กับวันนี้มา ผมเจอแล้วบางทีเดินจะชนกันตายมันยังไม่รู้จักกันเลย
โอเคนับแต่นี้ไปเดี๋ยวเขาคงรู้จักเพิ่มขึ้นแล้วครับ ก็ให้เรียนรู้ในสิ่งที่ดีๆที่ แต่ละคนมีอยู่ผมว่าเราเลือกที่จะเรียนรู้เลือกที่จะจดจำก็จะเป็นเรื่องที่ดีต่อไป
ครับ
ครับผม
คือขออันเดียวนะกอล์ฟไทยเราอย่างเดียว คือว่าเมื่อตัวเก่งแล้วคนนิยมแล้วอะไรแล้วอย่าลืมตน
ครับ
อย่าลืมตนเป็นอันขาด
ผม
ให้กูนี่แน่
ครับ ครับ
นะฝีมือดีใครๆก็ต้องมานั่น รู้จักไอ้นั่นอีกเรื่องดีชื่อเสียงที่ทำไว้
ครับ
แต่ไอ้ความประพฤติส่วนตัวเนี่ย นะ
ครับ
ว่าเราทำยังไงที่จะให้คนเขารักให้คนเขานับถือ
ครับ ก็ผมว่าเป็นคำฝากที่ดีเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แค่นักกอล์ฟอาชีพเท่านั้นมันใช้ได้กับทุกๆคน ครับผม ก็น่าเสียดายเวลาเราหมดเพียงเท่านี้ครับถ้ามีโอกาสอีกจะมารบกวนโปรมานพอีก
ยินดีเลยครับผมยินดีเลยเพราะยังไม่รู้ว่าจะอยู่อีกเท่าไหร่
ครับผม ครับ โอ้ยอยู่อีกนานครับขอบคุณโปรมานพ ทัพพวิบูลย์ครับและนี่คือ All Thailand Golf Tour Podcast กับรายการ In Focus ที่ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากโปรมานพ ทัพพวิบูลย์ซึ่งเป็นนักกอล์ฟอาชีพคนที่2ของประเทศไทยนะครับวันนี้ลาไปก่อนติดตามเรื่องราวดีๆได้ใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ